สวัสดีค่ะ พี่เล็กสุภาพรพาชื่นนะคะ รับผิดชอบด้านงานขาย ตำแหน่ง Key Account Manager จากบริษัท Leo Global Logistics จำกัดมหาชน เส้นทางสู่ GLX Talent ใน part นี้ เราจะมาคุยกันในเรื่องของการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มกันค่ะ ภาษีมูลค่าเพิ่ม Value Added Tax หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่า VAT นะคะ เป็นภาษีทางอ้อมที่รัฐเรียกเก็บกับผู้บริโภคทุกราย เราจะจ่าย VAT ทุกครั้งเมื่อเราชำระค่าสินค้าและค่าบริการ ในปัจจุบันอัตราภาษีมูลค่าเพิ่มอยู่ที่ 7% ของมูลค่าสินค้า แล้วใครล่ะคะที่ต้องจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม รัฐกำหนดไว้ว่าผู้ใดแล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลที่มีรายได้มากกว่า 1,800,000 บาทขึ้นไปต่อปี จะต้องทำการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม และจะต้องทำการยื่นบัญชีภาษีซื้อขายประจำเดือนนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันว่าการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มมีขั้นตอนอย่างไรบ้าง มีเอกสารที่ต้องใช้ในการจดทะเบียนอะไรบ้าง และต้องไปจดแจ้งที่ไหน สถานที่อยู่ที่ไหน เราไปดูรายละเอียดกันเลยค่ะ เอกสารที่ต้องใช้มีเพียงแบบภพ01 แบบคำร้องขอจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม เอกสารที่ต้องแนบก็คือหนังสือรับรองบริษัท สำเนาบัตรประชาชนกรรมการผู้มีอำนาจผูกพันกับบริษัท และหนังสือมอบอำนาจ กรณีที่กรรมการผู้มีอำนาจไม่ได้ไปดำเนินการด้วยตนเอง มีเพียงเท่านี้เองค่ะ ในปัจจุบันกรมสรรพากรเปิดระบบออนไลน์ ให้กับผู้ประกอบการสามารถจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มได้แล้วนะคะ น้องๆสามารถเข้าไปจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มได้ที่เว็บไซต์ของกรมสรรพากรที่ www.rd.go.th ค่ะ เมื่อน้องได้จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มแล้ว การทำธุรกิจก็จะเป็นเรื่องง่าย การนำเข้าส่งออกที่ต้องใช้เลขประจำตัวผู้เสียภาษี ก็จะสามารถดำเนินการได้ทันที เป็นยังไงกันบ้างคะ การจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะ แต่เป็นเรื่องจำเป็นนะคะสำหรับผู้ประกอบการธุรกิจการค้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าท่านประกอบธุรกิจในลักษณะของการจัดตั้งเป็นบริษัทจำกัด เพราะอะไร เพราะคู่ค้าของท่านในประเทศล้วนแล้วแต่อยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม ท่านจำเป็นค่ะที่จะต้องอยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม เพื่อทำการค้ากับเขาเหล่านั้นค่ะ